ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่พื้นที่ส่วนกรูอีกแล้วนะคะ ก็ สำหรับคลิปนี้มาต่อกันยาวๆกับ Demon Slayer วันนี้มาเป็น กล่องใหม่สั่งมาจากฮ่องกงกันเลยทีเดียว เป็น Figuarts Zero ของ BANDAI นะคะ Kamado Nezuko จะมา แกะให้ทุกคนได้ดูกันว่าด้านในจริงๆเป็นยังไง มาเป็นแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัสมาเลย แท้เด เป็น nezuko จัง มาในกล่องสวยงามเลย อันนี้ก็คือจริงๆเนี่ยที่ใจร้อนสั่งมาจากฮ่องกงก็คือว่าไปเดินดูมาแล้วแหละ ตามเมกะพลาซ่าหรือว่าร้านที่ขายฟิกเกอร์คือคือเขายังไม่มีตัวนี้เข้ามาเนาะก็เพิ่งจะเห็นเปิด pre-order เมื่อประมาณ สองสาม วันที่แล้วนี้เอง เริ่มจากตัวกล่องก่อน ตัวกล่องสวยงาม เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสมาเลย ไม่เหมือนซีรีส์อื่นๆของ Bandai เนาะ ที่แบบว่า อาจจะแบบเป็นตัวยืนเดี่ยวๆ แต่ว่าตัวเนี้ยถ้ามองจากข้างในอ่ะก็คือมันจะมีพวกเอฟเฟกต์มีฐานที่มาให้ ด้านในก็จะมีรูเกลียวให้เราสามารถดึงน้องออกมาได้ กลิ่นใหม่มาเลยอ่ะ แกะก่อนนะ ตัวนี้สนนราคาเราได้มาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย ถ้าจำไม่ผิด ถ้าจากตามกล่องเนาะ นี่เขาก็จะเป็นตาโต แต่ว่าเหมือนทางด้านหลังอาจจะบอกไว้ว่ามีตาตี่ด้วยมีชแวง นี่ ตัวนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณครึ่งไม้บรรทัดได้ถ้ารวมจากฐานของตัวกระแสเหมือน nezuko กำลังวิ่ง เนาะเป็นคลื่นน้ำคลื่นน้ำตัวนี้เป็นคลื่นน้ำตรงสีมาสวยงามทั้งตัวเลย แล้วเราจะเปลี่ยนหน้าน้องเนได้อย่างไร ตรงทางฝั่งด้านบนนะคะ ตรงที่น้องมีติดโบอยู่ตรงนี้ เขาจะมีร่อง เหมือนเป็นร่องให้เราแกะได้อยู่ อ่ะ แกะได้จริง ชึดซึดซึดค่อยๆค่อยๆอ่าเป็นผมเป็นผมด้านหน้าที่น้องเนอย่างนี้ แกะออกมาแล้ว ตอนนี้น้องเนเป็นกระสือไปแล้ว เดี๋ยวนะ หลังจากนั้นเราก็ค่อยเปลี่ยน หน้าน้องเข้าไป ซึบ โอ้ยแต่หน้าตานี้น่ารักอะ
Wow.
เพียงเท่านี้น้องเนของเราก็จะเหลือตาจุดเดียวแล้ว เย้น่ารักอะราคาไม่แพงมากเป็นราคาที่เอื้อมถึงนะคะ ก็คือไม่ถึงหลักหมื่นเนาะตัวนี้อยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย เท่านั้นเอง วันนี้น่าจะเพียงเท่านี้ก่อน รอบหน้าน่าจะเป็นเนนรอยของเซนอิสึเดี๋ยวเรามาติดตามกันเนาะก็คือฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีตัวฟิกเกอร์โมเดลมารีวิวกันเรื่อยๆ นะคะ อย่างตัวนี้เป็นความภาคภูมิใจที่สั่งมาจากฮ่องกงเนาะ รีบแหละ รีบแหละ อยากเล่นก่อนคนอื่น <laughs> โอเค วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ